Morning Story
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย
กลับมาอยู่กันต่อครับกับ Morning Story ในช่วงของ ร้อยแปด เรื่องเด็ด
ร้อยเจ็ดเรื่องด
ร้อยเจ็ดเรื่องดี
เมื่อกี้เห็นน้องป่านบอกว่าจะมีเรื่องเด็ดอะไรมาฝากพี่ยุ้ยกับพี่แม็กซ์และคุณผู้ชมค่ะ
ี ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่เด็ดมาก ๆ เลย เพราะว่าป่านจะพาพี่ยุ้ยกับพี่แม็กซ์เนี่ยไปทานอาหารร้านหนึ่งเขาตกแต่งสวยมากๆและที่สำคัญ
อือฮึ เฮ้ยอะไร อ่ะ
อืม
เนี่ยอาหารอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้โหย
โอ้ ยอยากไปแล้วน้องป่าน
อืม เอออยากไปใช่ไหมอยากไปก็ไปกันเลย
อืม
ไปกันเลยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ ป่านก็อยู่ที่ร้าน Vanilla Bake Shop ค่ะ เป็นร้านขนมอบแบบ homemade cafe นะคะ เขาบอกว่าด้านในเนี่ยมีขนมอร่อยอร่อยเพียบเลยนะคะ ตามไปดูกันดีกว่า และตอนนี้ป่านก็อยู่กับเชฟแพทแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบอกว่าร้านน่ารักมาก ๆอยากทราบที่มาที่ไปของที่ร้านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ร้านนี้เราจะตกแต่งด้วยสไตล์ในแนวแบบ industrial นะคะ industrial จะเป็นการเอาพวกอุปกรณ์ที่เป็นพวกไม้นะคะซีเมนต์หรือว่าเป็นเหล็กสแตนเลสเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการตกแต่ง เพื่อให้มันดูแบบว่าเป็นแบบโรงอุตสาหกรรมนิดนึงนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราร้านนี้จะ Vanilla Bake Shop อะค่ะ เราจะทำให้เหมือนกับโรงอบขนม
อย่างเมนูอย่างเงี้ยมีเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
เชฟแพทแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวแรกเริ่มจากด้านขวามือตัวนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นหมวด Danish toast ตัวนี้ที่เรานำเสนอจะเป็น breakfast Danish toast ค่ะ
อืม
เอกลักษณ์ของเขานะคะ ด้วยความพิเศษจะเป็นขนมปัง Danish นะคะ ที่แบบฉ่ำเนย เราใช้เนยนำเข้าเป็นฝรั่งเศส แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ตัวนั้นนะคะจะเป็น ซูเฟร่นะคะซูเฟร่ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนไข่อะค่ะ
ค่ะ
เป็นไข่แบบฟูๆไข่กระทะนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไส้กรอกอิตาเลียน ถัดมาตัวนี้จะเป็นหมวดของ baked pasta นะคะ baked pasta เรามีหลายรส แต่ว่าวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยจะเป็น baked pasta หอยลายเนยกระเทียม ตัวนี้เป็นสลัด gravlax
ค่ะ
gravlax คือแซลมอนที่เอาไปเหมือนแบบ หมักด้วยสมุนไพรและเครื่องเครื่องเทศ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ตัวถัดมาจะเป็นขนมนะคะ เป็นซูเฟ่ชีสเค้ก honey อะค่ะ เสิร์ฟกับผลไม้สดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชีสเค้กที่เป็นแบบเอาเข้าไป blend กับซูเฟ่ทานแล้วก็จะแบบเบาๆนิดนึงนุ่มๆนะคะ เหมือนญี่ปุ่น ไอศครีมของเราจะเป็นสูตร homemade เหมือนกัน เป็นไอศครีมคาราเมล
ค่ะ
รสคาราเมลค่ะ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว ลาเวนเดอร์นะคะ ลิ้นจี่ลาเวนเดอร์
ลิ้นจี่ลาเวนเดอร์
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้เป็น maple apple sour ค่ะ ความความเป็นเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นน้ำผลไม้สด
ชิมเลยนะ
ทานแยกกากค่ะ สดชื่น
ดูแบบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะ ทุกเมนูเลยอ่ะ
ค่ะ
งั้นปั่นเลย
ลองชิมเลยค่ะ
ลองชิมนะ ที่นี่ได้ยินมาว่ามีอีกหนึ่งเมนู ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
The Ring
ค่ะ เป็น signature ของเราเลยคือ The Ring The Ring จะเป็นเอ่อครัวซองโดนัทหรือที่เรารู้จักกันทั่วไปคือโครนัท
ค่ะ โคนัท
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะนำมาให้น้องป่านได้ลองทำด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นรสเมเปิลเบคอนค่ะ
ปั่นทำออกมาแล้วจะอร่อยไหมอะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่เตรียมไว้แล้วค่ะ
แนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้
ก็จะมีพระเอกของเราคือจะเป็นครัวซองโดนัททอดเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้น้ำตาลทรายค่ะ เมเปิลไซรัปค่ะ เบคอนบิดค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็ชีสเชดดาร์ขูด แล้วก็ตัวนี้เป็นวานิลาคัสตาร์ดซอส
ค่ะ
เทตัวนี้ค่ะ ลงไปในภาชนะที่เสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะนำตัวโดนัทตัวนี้วางนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะจะ top ด้วยไอศครีมเย็นๆ เป็นรสคาราเมลอยู่ด้านบน เสร็จแล้วเราจะทำคาราเมลร้อนๆนะคะ ราดด้านบนไอศครีม ดูว่าเออมันละลาย หมดหรือยังเหมือนน้ำเชื่อม
ค่ะ
แล้วจากนั้นมันจะเปลี่ยนสี ถ้าความร้อนมันเพิ่มขึ้น เปลี่ยนสีเป็นสีแบบเหลืองๆแล้วเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วค่ะ
สีน้ำตาลเหลืองๆเสร็จแล้ว นี่ หืม อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ๆไม่ต้องอิจฉาปั่นนะ
โอ
โห
้
แล้วของพี่สองคนอยู่ไหนครับ
นั่นน่ะสิคะอย่างนี้เนี่ยไม่เอามาให้พี่ๆสองคนชิมจะรู้ได้ไงว่าอร่อยจริง
อืม
อร่อยจริงๆ ป่านการันตีเลย แต่ว่าวันนั้นไม่มีตังค์อ่ะ
อืมเอาแล้วทำไงอะคะเนี่ยถ้าพี่อยากกิน
<laughs> ก็ถ้าไม่อยากทานเดี๋ยวให้พี่แม็กขับรถพาเราสองคนไปไหมคะ
โอ้โห นี่
ดีไหม
ไม่ได้เอาตังค์ไปวันนั้นหรือว่ากะให้พี่ไปเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะป่าแม็กป่าแม็ก
<laughs> เอาเป็นว่าแม็กจะเลี้ยงเราสองคนหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ต้องดูกันต่อไป แต่ที่แน่ๆวันนี้น่าเสียดายจังเลยหมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ Magic Farm Fresh เครื่องปรับอากาศ Eminent คิดถึงเกลือคิดถึงปรุงทิพย์และขาดไม่ได้ทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเรื่องราวมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากให้ Morning Story นำเสนอเรื่องราวใด ๆ นะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook Instagram Morning Story นะคะ พวกเราเนี่ยจะคัดสรรเรื่องดี ๆ มาให้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับว่าวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับ คุณผู้ชมเจอเจอกันใหม่ได้วันพรุ่งนี้เก้าโมงเหมือนเดิมครับ กับ Morning Story วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า